เรื่องย่อซีรีส์เกาหลี Vigilante ซีรีส์เรื่องนี้นะครับผมเป็นซีรีส์เรื่องใหม่จาก Disney Plus แนว action thriller สร้างมาจากเว็บตูนชื่อเดียวกัน และบอกเล่าเรื่องราวของคิมจียง นักศึกษาตำรวจแห่งชาติเกาหลี โดยเขาสูญเสียแม่ไปตั้งแต่ยังเด็กเพราะนักเลงแถวบ้าน กลางวันเขาเป็นเหมือนนักเรียนตำรวจธรรมดา แต่พอกลางคืน เขากลายเป็นฮีโร่ด้านมืดที่ตั้งตนเป็นศาลเตี้ยจัดการกับเหล่าอาชญากรที่ทำผิดกฎหมายด้วยตัวเอง เพื่อสะท้อนให้เห็นถึงความหย่อนยานของกฎหมาย ที่เอื้อต่ออาชญากรเหล่านั้นเนี่ยมันมีมากแค่ไหน โดยเขาเป็นผู้ช่วยโจคังอกรองประธาน DK Group ที่พร้อมจะสนับสนุนอย่างเต็มที่ทุกวิถีทาง และแน่นอนว่าเขาจะต้องหลบการไล่ล่าของโจฮอน หัวหน้าหน่วยสืบสวนนครบาลผู้ที่มุ่งมั่นจะไล่ล่าตัวศาลเตี้ย โดยเขาคอยยับยั้งการตัดสินอาชญากรรมต่างๆ ที่กระทำโดยพลการและวิธีการที่ไม่เหมือนใคร และเรื่องนี้ก็ยังได้นำจูฮยอกมานำแสดงให้หายคิดถึงตอนเขาเข้ากรมซึ่งรับบทเป็นคิมจียง นักเรียนตำรวจที่สูญเสียแม่ไปตั้งแต่ยังเด็ก จึงอยากจัดการกับพวกอาชญากร และยูจีแทที่รับบทเป็นโจฮอนหัวหน้าทีมสืบสวนนครบาลที่กำลังไล่ล่าตามตัวศาลเตี้ยผนวกกำลังกับอีจุนฮยอกรับบทเป็นโจคังอกรองประธาน DK Group ที่คอยช่วยเหลือจียงนี้เพราะชื่นชมในสิ่งที่เขาทำและพวกเรานะครับก็อย่าลืมไปร่วมลุ้นกับคิมจียงนักเรียนตำรวจ2ด้านได้แล้วนะครับที่ Disney Plus Hotstar on air ตอนแรกวันที่ 8 พฤศจิกายนนี้นะครับผม
ลาโลภดูทุกเรื่อง